สวัสดีครับ การเดินทางไปเขาใหญ่ในครั้งนี้ของเรานะครับ ก็คือเป็นครั้งแรกที่เราจะขี่ฮาร์เลย์ขึ้นเขาใหญ่นะครับ ก็คือเราจะเดินทางไปทางพหลโยธินนะครับ แล้วก็ไปทางอำเภอปากช่องนะครับ วันนั้นที่เราเดินทางไปเนี่ยเป็นวันที่เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันที่มีรถเดินทางขึ้นเขาใหญ่มากพอสมควรเหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราก็ยังไม่เคยนำไอ้รถฮาร์เลย์เนี่ยขึ้นเขาใหญ่เลยนะครับ เราก็เลยลองดูว่าถ้าเราลองขึ้นไปเนี่ยมันจะผ่านด่านขึ้นไปได้ไหมนะครับ ก็ลองขี่เข้าไปดูนะครับ วันนั้นเนี่ยเราขี่กันไปสามคันนะครับ ผ่านด่านขึ้นเขาใหญ่ทางด้านปากช่องนะครับ ก็จะมีของเราเองเนี่ยคือ ฮาร์เลย์รุ่นรถกายนะครับ เป็น touring แล้วก็จะมีอีกสองคันที่เป็นน้องไปด้วยกันนั่นคือมี Goldwing Honda Goldwing แล้วก็ Royal Enfield นะครับ แล้วก็ขี่ขึ้นทางด่านปากช่องที่ขึ้นไปนะครับ การเดินทางขึ้นเขาใหญ่เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ย เดินทางในวันธรรมดาหรือวันปกติจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะรถจะน้อยแต่วันนั้นที่เราเดินทางไปเนี่ยเป็นวันหยุดนะครับ ก็จะมีรถ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ต้องขี่ด้วยความระมัดระวัง แล้วก็ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ค่อยๆไปนะครับ ถ้าเราขี่ด้วยความเร็วเนี่ยอาจจะอันตรายด้วยนะครับ แล้วก็เดินทางไป ไปเรื่อยๆ เพราะจริงๆแล้วฝั่งเขาใหญ่ ไปเขาใหญ่ฝั่งปากช่องเนี่ยนะครับ เดินทางจากด่านขึ้นไปถึงถึงที่ทำการอุทยานเนี่ยระยะทางประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรเอง คือฝั่งด่านปากช่องเนี่ยจะมีระยะทางที่สั้นกว่านะครับ แต่ว่าจะชันค่อนข้างชัน แล้วก็ถนนค่อนข้างจะแคบกว่านะครับ ดังนั้นการขี่ขึ้นไปทางฝั่งนี้เนี่ยก็จะต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับ ก็ ก็เคยขี่จากฝั่งด่านทางปราจีนนะครับ ข้ามมาทางปากช่องแต่ตอนนั้นเราก็ใช้รถคันอื่นที่ยังไม่ใช่รถคันนี้รุ่นนี้นะครับ คันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราขี่ขึ้นมานะครับ ก็ ในวันนั้นเนี่ยเราก็มีรถที่ขี่ขึ้นไปมอไซค์เนี่ยขี่เยอะเหมือนกันเพราะเป็นวันหยุดนะครับ แต่เราไม่ได้ขึ้นไปที่เขาเขียวนะครับ เราก็กะว่าเราจะขี่จากด่านทางปากช่องเนี่ยแล้วก็ไปลงฝั่งปราจีนบุรีนะครับ ซึ่งทางจากทางด้านฝั่งปราจีนบุรีเนี่ย ก็ระยะทางที่ไกลกว่านะครับ เดี๋ยวจะมีให้ดูนะครับว่าเราวิ่งออกทางไหนบ้างนะครับ ครับแล้วก็เราขี่มาถึงจุดนี้เราก็เห็นมีรถจอดอยู่ข้างทางนะครับมีทั้งรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เราก็คิดว่าเอ๊ะเราน่าจะจอดพักตรงนี้ก่อนเพื่อจะแวะถ่ายรูปสักครู่หนึ่งนะครับก็ลงไปคุยกับน้องที่ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเที่ยวที่เขาใหญ่เหมือนกันนะครับมีรถยนต์ด้วยแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับเราก็เลยจอด ข้างทางเพื่อจะถ่ายรูปนะครับ ทั้งฝั่ง วิวอีกด้านหนึ่งแล้วก็ฝั่งของพวกเราเองนะครับแล้วก็ถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เตรียมเดินทางต่อนะครับ ครับแล้วก็จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมักนิยมจะจอดรถข้างทางแล้วก็แวะถ่ายรูปกันนะครับ ก็อยู่จุดนี้เนี่ยอีกไม่ไกลก็จะถึงที่ทำการอุทยานนะครับแล้วก็ขี่ผ่านจุดที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยแวะถ่ายรูปนะครับจะเห็นได้ว่าวันวันนี้เนี่ยมีรถค่อนข้างมากพอสมควรนะครับแล้วก็เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะจอดพักที่ตรงที่ทำการอุทยานแล้วก็ไปกินกาแฟที่อยู่ด้านหลังที่มี สถานที่เป็นร้านกาแฟนะครับ แต่ว่าเราพอเราเข้าไปแวะทานกาแฟจะเข้าไปทานกาแฟที่นั่นปรากฏว่าเครื่องชงกาแฟเสียนะครับเราก็เลย ไม่ได้ทานกาแฟนะครับเราก็เดินออกมาแล้วเดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวที่จะไปข้างหน้าอีกจุดหนึ่งดีกว่านะครับเพราะข้างหน้าเนี่ยมันจะมีทางที่จะแยกขึ้นเขาเขียวเนี่ย ละแวกแถวๆนั้นนะมันจะมีร้านกาแฟอยู่เหมือนกันแล้วกะว่าเดี๋ยวจะไปแวะทานกาแฟที่นั่นนะครับ ครับแล้วก็จากที่ทำการอุทยานเนี่ยขี่ไปไม่ไกลนะครับจะเห็นเป็นทางสามแยกที่จะไป แยกที่ทางกลับทางปราจีนบุรีนะครับนี่ก็เป็นร้านกาแฟที่อยู่ตรงใกล้ๆทางสามแยกตรงจุดนั้นนะครับเราก็เลยแวะทานกาแฟกันสักแป๊บหนึ่งนะครับนั่งคุยพักผ่อนแล้วก็กะว่าวันนี้เราคงไม่ขี่ขึ้นเขาเขียวนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับทางปราจีนบุรีดีกว่านะครับเพื่อจะไปหา ทานอะไรอร่อยที่แถวๆปราจีนบุรีอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นสามแยกนะครับอย่างที่ที่กล่าวไปนะครับว่าเราจะไป ทางปราจีนบุรีเราจะไปทางนี้นะครับและข้างหน้าจะมีทางซ้ายที่จะขึ้นเขาเขียวแต่เราไม่ได้ขึ้นไปนะครับเราก็จะวิ่งทางนี้กลับไปทางปราจีนบุรีนะครับ ซึ่งระยะทางจากที่ทำการอุทยานไปถึงด่านทางปราจีนบุรีเนี่ยอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับมีระยะทางที่มากกว่าฝั่งที่ไปทางปากช่องนะครับโดยมีระยะทางนี่ประมาณเกือบสี่สิบกิโลเมตรนะครับเราก็มีโอกาสได้มาเขาใหญ่ ทางฝั่งปราจีนเนี่ยหลายครั้งโดยการ ขี่จักรยานขึ้นจากด่านปราจีนเนี่ยขึ้นมาที่ทำการอุทยานแล้วก็ขึ้นไปที่เขาเขียวนะครับแต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ขี่จักรยานมานะครับเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ลองผ่านจากด่านฝั่งปากช่องแล้วก็ข้ามมายังฝั่งปราจีนบุรีนะครับดูว่าระยะทางเป็นยังไงบ้าง นะครับ นี่ก็ขี่มาถึงจุดที่จะเป็นเส้นทางที่เป็นจุดทางออกของด่านปราจีนนะครับ ด่านปราจีนบุรีนะครับ ก็ชะลอรถนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเตรียมที่จะออกทางด้านด่านปราจีนฝั่งนี้นะครับ ครับ แล้วก็ถ้าสำหรับการเดินทางออกจากด่านฝั่งด้านปราจีนนะครับ ถ้าเราออกจากด่านไปแล้วเนี่ยจะมีให้เราเลือกทางระหว่างทางที่เราจะตรงไป เพื่อจะไปทางวงเวียนปราจีนบุรีนะครับ อีกทางหนึ่งเราก็จะเลี้ยวขวาเพื่อจะออกไปทางนครนายกนะครับ แต่วันนี้เราไปทางตรงนะครับ เราคิดว่าเดี๋ยวเราวิ่งไปทางตรงที่จะไปทางวงเวียนปราจีนบุรีนะครับ ปรากฏว่าทางที่เราวิ่งมาเนี่ย เขากำลังทำถนนอยู่ครับ ก็จะเป็นดินแดงอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขี่ไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆไป เดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรทานอาหารแถวๆนั้นดีกว่านะครับ ครับ แล้วก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ